เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 16 สิงหาคม ในคลิปนี้ก็ตามสัญญาจากคลิปรอบเช้าที่เป็นพรีวิวก่อนแข่งกับฟูลแลมคืนนี้นะครับที่ผมบอกว่าจะเอาอัปเดตของฟาบริซิโอ โรมาโนมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรกันบ้างกับความคืบหน้าตลาดนักเตะของทีมเมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มกันที่รายงานแรกเลยนะครับกับเรื่องของแบ็กซ้ายทีมชาติตุรกีอย่างเฟอร์ดี้คาดิโอกลูที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับเฟเนบาเช่ทีมในตุรกีซึ่งเมื่อวานก็มีข่าวลือจากแดนไก่งวงเองแหละครับที่เล่นข่าวประมาณว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยู่นะอย่างไรก็ตามครับล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยสนใจแบ็กซ้ายรายนี้เลยครับและก็ไม่เคยยื่นข้อเสนอเข้าไปเพื่อขอซื้อตัวนักเตะเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยโดยตอนนี้สโมสรที่กำลังเจรจากับนักเตะก็มีเพียงแค่ไบรตันทีมร่วมพรีเมียร์ลีกที่กำลังติดต่อและก็ดำเนินการกับดีลนี้เพียงแค่สโมสรเดียวครับยังอยู่กับเรื่องแบ็กซ้ายนะครับอันเนื่องมาจากลุคชอเจ็บและก็รวมถึงไตเรลมาเลเซียก็ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นทำให้แมนยูไนเต็ดต้องกลับวกวนมากันที่เรื่องการเสริมแบ็กซ้ายแบบเร่งด่วนอีกครั้งโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับก็เผยว่าตอนนี้ในลิสต์การเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ดนั้นมีด้วยกัน 3 รายครับประกอบไปด้วยมาริโอ เอโมโซกับมาร์กอส อลองโซที่เป็นฟรีเอเย่นต์ทั้งคู่และก็อดีตคนเคยๆอย่างเซกิโอ เรกิลอนแต่ทั้งหมดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพิจารณาเป็นแค่สัญญาระยะสั้นเท่านั้นอย่าง 2 คนแรกมาริโอ เอโมโซกับมาร์กอส อลองโซที่เป็นฟรีเอเย่นต์ก็จะเป็นสัญญาแค่ 1 ปีออปชั่นอีก 1 ปีส่วนทางด้านเซกิโอ เรกิลอนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสัญญายืมตัวแบบเดิมมากกว่าครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของยูซุฟ โฟฟาน่าแดนกลางวัย 26 ปีจากโมนาโกกันนะครับที่เมื่อวานนี้ Sky Sport อิตาเลียรายงานว่าเอซีมิลานยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะแล้วและนักเตะเองก็สนใจไปอิตาลีด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนก็เผยว่าเอาตามจริงแล้วตลอดช่วงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยพิจารณาจะดึงตัวยูซุฟ โฟฟาน่ามาร่วมทีมแต่แรกอยู่แล้วครับและไม่เคยมีการเจรจากับนักเตะด้วยแมนยูไนเต็ดชัดเจนและก็โฟกัสไปแค่การดึงตัวมาเนลกาเต้เท่านั้นโดยที่มี backup เป็นซานเดอร์แบเก้ของเบิร์นลีย์และก็โซฟิยันแอมราบัตของฟิออเรนติน่ารวมถึงรายชื่ออื่นๆที่สโมสรยังไม่ได้มีการติดต่อเข้าไปด้วยส่วนในกรณีของเอซีมิลานที่ใกล้จะปิดดีลยูซุฟ โฟฟาน่านั้นโรมาโน่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงครับจากดีลของยูซุฟ โฟฟาน่าที่ฟาบริซิโอ โรมาโนเหมือนตอกฝาโลงปิดจ็อบให้แล้วนะครับเราไปต่อกันที่ดีลของมาเนลกาเต้ที่ต้องบอกว่าความคืบหน้ายังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาย้ำเรื่องเดิมๆก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีการติดต่อกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องครับเกี่ยวกับดีลของมาเนลกาเต้ด้วยอาจเป็นการแยบถามเรื่อยๆว่าเปลี่ยนใจหรือยังที่จะลดราคาค่าตัวลงมาถึงแม้บางสื่อจะเล่นข่าวใหญ่ว่าลดราคาลงมาแล้วก็ตามครับซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังยืนยันว่าสถานการณ์ปัจจุบันของอูกาเต้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเช่นเดิมแต่ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นได้มากกว่าเดิมครับนอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังเสริมเรื่องของสัญญาส่วนตัวนักเตะอย่างพวกค่าเหนื่อยโบนัสต่างๆสโมสรก็ตกลงกับมาเนลกาเต้ได้ครบหมดแล้วทุกขั้นตอนแล้วครับ นอกจากนี้กับเรื่องของอูกาเต้นะครับก็ยังมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาจากทางดาเมเชสนักข่าวของ Sky Sport ที่ระบุว่าในตอนนี้ตัวนักเตะกำลังพยายามกดดันสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างหนักเพื่อให้ปล่อยตัวเขาออกจากทีมครับซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ทราบดีเพราะหลังจากที่พวกเขาคว้าตัวเจ้าเนเบสมาแล้วมันจึงไม่มีทางออกอื่นใดนอกจากต้องปล่อยตัวแดนกลางชาวอุรุกวัยออกไปครับซึ่งนักเตะเองก็ได้รับความสนใจจากแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทีมเดียวเสียด้วย เราไปกันที่อีกรายงานของฟลาบิซิโอ โรมาโน่นะครับกับรายงานเรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่ตอนนี้กำลังโดนนาโปลีทีมจากอิตาลีตามจีบอย่างหนักซึ่งตามข่าวก็เป็นคำสั่งจากเฮดโค้ชใหญ่อย่างคอนเต้นะครับที่อยากจะได้ตัวมาร่วมทีมแต่นาโปลีนั้นยังติดปัญหาเรื่องที่ว่าไม่มีเงินจึงอาจจะขอยืมตัวไปเล่นก่อนและก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดทว่าอย่างไรก็ตามครับจากอัปเดตล่าสุดของฟลาบิซิโอ โรมาโน่นั้นก็เผยว่าข้อความจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แจ้งไปยังนาโปลีล่าสุดก็คือต้องการจะขายขาดเท่านั้นครับและจะไม่ปล่อยยืมตัวเด็ดขาดและค่าตัวอย่างต่ำที่ต้องการในตอนนี้นะครับที่แจ้งไปก็คือ30ล้านยูโรด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของปีเตอร์ชไมเคิลกันนะครับกับการพูดถึงอาการบาดเจ็บของลุคชอรอบล่าสุดซึ่งเขายอมรับว่ามันน่าผิดหวังมากๆโดยที่ติงแบ็กซ้ายวัย 29 ปีรายนี้นะครับว่าเพราะฝืนที่จะไปช่วยทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2024 ทั้งที่สภาพร่างกายไม่เต็ม 100% แถมพอกลับมายังสโมสรก็ยังเจออาการบาดเจ็บเล่นงานต่อซะอีกจนเดือดร้อนทีมต้องมาปรับกันวุ่นทั้งที่ซีซั่นใหม่ก็กำลังจะเริ่มอยู่เต็มแก่แล้วครับโดยปีเตอร์ชไมเคิลก็ได้แสดงความเห็นถึงอาการบาดเจ็บของลุคชอว่าคนที่ทำให้ผมรู้สึกแย่จริงๆก็คือลุคชอเขาได้รับบาดเจ็บอีกแล้วเราต้องการเขาหน้าในซีซั่นนี้การตัดสินใจไปเล่นยูโรหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มันทำให้ผมผิดหวังในตัวเขาอย่างมากมันไม่ถูกใจผมเลยมันคงจะยุติธรรมมากพอหากคุณเล่นให้กับสโมสรมาทั้งซีซั่นและมันคงจะยุติธรรมมากพอถ้าคุณฟิตพอที่จะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แบบนั้นแต่การลงเล่นไปแบบไม่ฟิตไม่ได้เล่นจนถึงรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศและตอนนี้เมื่อเขากลับมายังสโมสรก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งและสุดท้ายก็ต้องออกจากทีมไปอีกครั้งหนึ่งมันน่าผิดหวังจริงๆเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของมัทไทส์เดลิกกับสโมสรกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าที่ผมเอามานี้เป็นแค่บางส่วนเนาะในที่สำคัญอยู่ทางเดลิกนะครับก็ยอมรับว่าเขาตื่นเต้นมากๆที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงการได้ร่วมเดินทางกับโปรเจกต์ของสโมสรที่มันน่าสนใจมากๆพร้อมกันนี้เขาก็ได้ยืนยันอีกครั้งครับว่าเขาจะขอทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อพาสโมสรกลับไปยังจุดสูงสุดอีกครั้งให้ได้โดยมัทไทส์เดลิกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่ามันเป็นความท้าทายที่เหลือเชื่อที่ได้รับโอกาสจากหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกการได้แข่งขันในลีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมได้รับแรงบันดาลใจจากความท้าทายใหม่ๆเหล่านี้แหละผมหวังว่าผมจะได้มีส่วนร่วมในเรื่องราวต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย อันที่จริงผมชอบโปรเจกต์มากเลยนะ เป็นเรื่องดีเสมอที่ได้ย้ายมาอยู่สโมสรแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่ะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ ได้รู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์และก็สิ่งใหม่ๆ ผมหวังว่าผมเองและก็รวมถึงนักเตะใหม่ในซัมเมอร์นี้จะสามารถมีส่วนร่วมสร้างเรื่องราวต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็นำสโมสรกลับมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่นั่นก็คือจุดสูงสุดอีกครั้ง ผมยอมรับว่าผมตื่นเต้นมากๆ ผมรอมันมานานมากจริงๆ ในช่วงพักร้อนผมรอคอยข้อความที่บอกว่ามันจะกลายเป็นความจริง และตอนนี้มันก็มาถึงเสียที ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้นกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน คุณสามารถสัมผัสมันได้ มันอยู่ในอากาศที่นี่ คุณสามารถหายใจเอาประวัติศาสตร์ของสโมสรเข้าไปได้ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากก่อนจะพาทีมลงสนามเจอกับฟูลแลมในคืนนี้นะครับอยู่ทางเทนฮากได้ยอมรับตรงๆว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อม 100% กับการลงแข่งครับ ซึ่งเนื่องมาจากการที่กลุ่มนักเตะตัวหลักของสโมสรหลายๆคนเพิ่งจะกลับมารวมตัวกันได้ไม่นาน เพราะติดภารกิจกับการรับใช้ทีมชาติไม่ว่าจะเป็นศึกยูโรและก็ศึกโคปาอเมริกา แต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยืนยันว่าพร้อมจะรับมือและก็ส่งนักเตะชุดที่ดีสุดลงสนามในเกมคืนนี้อย่างแน่นอนโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ในตอนนี้ทีมของเรายังไม่พร้อมนะ แต่ลีกก็กำลังจะเริ่มต้นแล้ว เราไม่สามารถซ่อนมันไว้ได้ เราต้องรับมือกับมันให้ได้เท่านั้น มันค่อนข้างซับซ้อนแหละ เราพาทีมออกทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา จากนั้นเราก็ได้นักเตะจากยูโรและก็โคปาอเมริกามาสมทบ ตอนนี้ก็มีนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีก ซึ่งเราอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง การจัดทีมคืนนี้มีปัญหาอยู่แหละ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับว่านักเตะที่ไม่พร้อม แบบเดียวกับซีซั่นที่แล้ว มันเกี่ยวกับว่านักเตะที่เราสามารถใช้งานได้มากกว่า แต่เราเองก็มีกลุ่มนักเตะที่ดี เราสามารถเลือกนักเตะที่แข็งแกร่งได้ ผมเชื่อมั่นว่าเรามีทีมที่แข็งแกร่งมากพอและเราจะทำให้ได้ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ